คันนี้นะคะรถวิ่งมาแค่ 79,598 กิโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าไม่น้อยมากๆกับรถปี 2017 นะคะ สวัสดีค่ะผู้คนทั้งรถขายรถนะคะ จากรถบ้านคุณวิทยาค่ะ วันนี้นะคะ มีรถสวยๆเข้ามาให้ดูให้ชมกันอีกคันหนึ่งนะคะ เป็นแบรนด์ Nissan ค่ะ เป็นตัว Nissan Almera ตัว 1.2 E Sport นะคะ รถปี 2017 นะคะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ ออกห้างเลยคันนี้ เจ้าของเก่าดูแลดีค่ะ สภาพโดยรวมถือว่าเกิน 90% นะคะ แต่อาจจะมีภายนอกด้านหน้า อาจจะมีรอยหินกระเด็นบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวทางเราเก็บงานให้ ใครที่หารถ ECO CAR ขนาดใหญ่ไปใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้มากๆเลย คันนี้สวยแล้วก็ ราคาประหยัดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรถโดยรวมว่ารถสวยจริงกันไหม ไปดูกันค่ะ ด้านหน้าสีโดยรวมนะคะ ความที่คันนี้เป็นตัว 1.2 E Sport นะคะ ก็จะมีได้ทำมาให้ด้วยนะคะ สีโดยรวมอาจจะมีรอยหินกระเด็นบ้างนิดหน่อย เดี๋ยวทางเราเก็บให้นะคะ ก็จะมีหิน กระเด็นใส่นะคะ อันนี้ยางเป็นยางใหม่นะคะ เป็นยางปี 2021 ไซส์ยางอยู่ที่ 18560 R15 นะคะ สวยๆนะคะ ดอกยางครบๆใช้งานกันอีกยาวๆนะคะ รถสวยนะคะ สีบางเดิม จะมีรอยขูดขีดนะคะ ยางไม่ได้ทำสีนะคะคันนี้ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 3 จุดนะคะ มีกล้อง ถอยหลังให้ด้วยนะคะ ให้เดิม นี่นะคะ ตามขอบนะคะ รถสวยนะคะ การันตีไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ ซับซ้ายขวานะคะ แล้วก็ ด้านท้ายนะคะ กว้างขวางมาก ข้างล่างก็จะเป็น ยางอะไหล่นะคะ แล้วก็พวกเครื่องมือนะคะ อยู่ครบๆเลย การันตีนะคะ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ สวยๆค่ะด้านท้าย กล้องถอยหลังมาให้ด้วยครบๆเลย สีบางมากๆเลยนะคะ สีบางเดิมมากๆ เดี๋ยวไปดูข้างในกันหน่อยดีกว่า ก่อนไปดูข้างใน เดี๋ยวพาดูประตูก่อนดีกว่า ว่ารถสวยเดิมจริงไหม แกะให้ดูกันตรงนี้เลย เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะ สวยเดิมตามหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยไขนะคะ เดิมๆเลย เจ้าของเก่าคือ ดูแลดีนะคะ ตามสติกเกอร์ ตามหัวน็อตนะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลย ไม่มีเคยแกะเคยไขนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบจ้ะ สวยๆเลย ไปต่อกันที่ประตูที่2เลยจ้ะ แกะให้ดูกันตรงนี้เลยเผื่อลูกค้าที่แบบว่าอยู่ไกลนะคะ ไปดูกัน เจอไหม เพชรอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะ การันตีเลือกรถสวยๆเหมือนเลือกมาใช้เองนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดกันไปเลย ไม่เอารถพลิกคว่ำรถจมน้ำมาแน่นอนค่ะ ประตูฝั่งผู้โดยสารด้านซ้ายนะคะ นี่ก็จะเป็นสายกล้องมองหลังนะคะ ประตูเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะ สวยๆเลยค่ะได้ไปคือน้องๆป้ายแดงเลย คุ้มสุดๆนะคะลูกค้าที่อยากได้รถ ECO CAR ไปใช้งานในราคาที่คุ้มสุดๆนะคะแนะนำคันนี้เลย หน้าหลังซ้ายขวาเดิมทุกจุดนะคะ นี่นะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ สวยๆกริบๆสวยกว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วละจ้ะ นี่สวยกริบทุกจุด มาดูกันที่ภายในนะคะภายในแต่งเป็นโทนสีดำนะคะเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำสี two-tone ตรงกลางจะเป็นสลับกับสี ลายสีขาวนะคะ คันนี้ตามคอนโซลนะคะเจ้าของเก่าถือว่าดูแลดีนะคะไม่มีรอยขีดข่วนอะไรนะคะมีแอร์มาให้ทั้งหมด4ช่องเป็นแอร์ manual นะคะใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายนะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้มีจอมาให้ใช้งานได้วิทยุ CD DVD มีเสียบ USB AUX ครบเลยนะคะ ภายในถือว่าดูสวยนะคะพวงมาลัยยังดูสวยค่ะไม่มีรอยสึกอะไรเพราะว่าคันนี้นะคะรถวิ่งมาแค่ 79,598 กิโลเท่านั้นนะคะถือว่าไม่น้อยมากๆกับรถปี 2017 นะคะ เจ้าของเก่าถือว่าแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ คันนี้สวยมากๆค่ะแนะนำมากๆเลยคันนี้ ค่ะสำหรับสภาพ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะบอกได้เลยว่ากว้างขวางมากๆนะคะ legroom ก็กว้าง headroom ก็กว้างเพดานด้านบนนะคะบอกได้เลยว่าเจ้าของเก่าคือดูแลดีมากสะอาดสะอ้านนะคะตามเบาะนะคะถือว่าเป็นเบาะผ้านะคะแต่ว่าเจ้าของเก่าดูแลดีจริงๆนะคะสะอาดสะอ้านไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่าดำ อะไรเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะมีที่วางแก้วให้อีก2จุดนะคะแล้วคันนี้นะคะเขายังแถมพรม 3D เข้ารูปมาให้ด้วยนะคะ อันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากๆแอบอยากได้ไปใช้เองแล้วเนี่ย สวยนะคะเข้ารูปตามเข้ามุมทุกจุดเลยนะคะดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ มาดูกันที่หน้าเครื่องนะคะบอกได้เลยว่าคันนี้ ด้านหน้าด้านท้ายสวยมากๆเลยนะคะตามแก้มอะไรนะคะฝากระโปรงนะคะไม่เคยมีแกะไม่เคยมีไขนะคะ ตามแก้มตามซุ้มล้ออะไรนะคะคือเดิมๆทุกจุดนะคะ สวยกริบค่ะหน้าเดิมนะคะ แต่ละจุดนะคะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะเคยไขเลย มอกสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ตามฝากระโปรงนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ ครบทุกจุด รถสวยจริง ใครได้คันนี้ไปนะ น้องๆป้ายแดงเลย เครื่องสะอาดสะอ้านดีไม่มีรอยน้ำมันหยดเยิ้มนะคะ คันนี้เป็นรถ ECO CAR เครื่องที่ 1,200 นะคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อยดีกว่าว่า เสียงรถเป็นยังไงเดินเรียบไหม คันนี้รถสวยมากๆเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปคือน้องๆป้ายแดงเลย คันนี้เสียงเดินเรียบดีนะคะ ไม่มีเสียงอะไรดังกุกกักนะคะ แล้วกรณี ลูกค้าจับจองไว้นะคะ เดี๋ยวทางเราเช็คให้ครบทุกจุดเลยค่ะ เช็คให้ทุกระบบก่อนส่งมอบนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Nissan Almera คันนี้นะคะ ก็เรียนเชิญเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้ที่รถบ้านคุณวิทยานะคะ คันนี้นะคะ รถปี 2017 มือเดียวป้ายแดงมาอยู่ที่ 79,000 นะคะ รถเปิดราคาเพียงแค่ 268,000 เท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 5,000 ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะคะ ทางเรายินดีให้คำแนะนำและยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะซื้อสดซื้อผ่อนนะคะ ลูกค้าทำอาชีพอะไร พ่อค้าแม่ค้าพนักงานประจำหรือว่ารับข้าราชการนะคะ ยินดีให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาลองขับได้ที่รถบ้านคุณวิทยานะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนเอกชัยค่ะ เยื้องๆกับโรงพยาบาลเอกชัยสมุทรสาครนะคะ แวะเข้ามาดูเข้ามาชมได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรถต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ กด Like กด share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ คิดถึงรถบ้านอย่าลืมคิดถึงคุณวิทยาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ